จะบอกนะให้บังคับ2ตัวอีกแล้วนี่นั่นไง เมนูปลา
ไปเลย
เอ้ย ทำสิครับรออะไรล่ะ ปึ๊บเนื้อปลาใส่จานใส่จานใส่จาน หายเอ้ยทะเลาะกันแล้วเนี่ยกุ้งจ้ะ ปลาปลาปลาเอ้าไม่มีใครสั่งกุ้งไปฟันกุ้งซะแล้ว มาเอาปลาก่อน กุ้งใส่จาน ส่งลูกค้า มาเอาปลาใส่จานปลาจานจานอยู่ไหน ไม่ใช่ ไม่
ยัง
กุ้งไม่มีกุ้งไม่มีกุ้งวางไว้ก่อน หั่นหั่น <laughs> ทะเลาะโอ้ยทะเลาะกันเอง ปลาปลาปลา ฟันฟัน ปลาเสร็จแล้วจานจานจาน โอ้ย ควบคุม2ตัวมันก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมด เอาอะไรต่อมีใครเอาอะไรต่อไม่ได้เอา มึงนี่นะ เอาสักเอา โอ้ยบัวสวยแล้ว โอ้ย ไม่ทันละ8 วิเนี่ย มัวแต่ทะเลาะกับตัวเอง กี่ดาวกี่ดาว สวย3ดาว โอ้รอบนี้หุงข้าวเอง
ใช่กูถึงบอกไง
ไปหุงข้าว หุงข้าว แล้วก็หุงข้าว ชูชิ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 อันนี้ก็เดินเกะกะนั่นแหละคนเนี่ย
ลอง ลองคนเดินชนของหก
เอ้ยข้าวไหมโอ้ ข้าวไหมเอาผิดหม้อไป เอาทิ้งขยะหมดเลย <laughs> กดผิด รอแป๊บนึง มันก็รีบร้อนเหลือเกิน ลูกค้า เอาเนื้อปลาไปสับก่อนลูก ใส่จาน จานเต็ม โอ้ทีถึงขยะอีกแล้ว โอ้ยเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
เลยครับจังหวะนี้ต้องสับแล้วครับ
ใช้สมาธิละจังหวะนี้ หม้อสุกละข้าวสุกหม้อ
พอสุกแล้ว
ข้าว หม้อข้าวสุก หม้อข้าวสุกแล้ว
พอสุกแล้ว เหลือไง 30 นาทีก็เชฟ
เออ เอ้ยเหลือเวลาอีก30 วินาทีครับ เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปสับปลาเรา สับปลาดิ3 วิทันอยู่จานเนี่ยทันใช้
อ่ะ เกมกูค้างไปเลยครับ
ได้แค่นี้แหละ เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว